อืม
อืมบ่
อืม
เอามาแต่เฮียนพุ่นเด้อ เออสไลด์แต่คน
เอาเด้อโอ้ขาวจงหมอกกับกล่องเนาะ
อืมเอาละ
อยู่
มีแต่หนึ่งกับศูนย์ต้น
เฮ็ด เลขถอยหลัง
สูตรเลขถอยหลัง
อืมจัง
สูตรเลขถอย
อ้าว
ไหนเนาะ
หลัง
โอ้ยมันหลายแนวจนน่าจะเดิน มีทั้งเดินหน้ามีถอยหลัง วันเป็นรถยนต์เอ้า
ว่า
เอาเบิ่งบัด
แต่ว่ามันวิ่งตัวเดียว
ฮะ
วิ่งตัวเดียว
วิ่งหยังของพ่องวดนี้เอา
เป็นเป็นเลขวิ่งบอกว่าไอ้เลข
เออเลขวิ่งไงหาตัวมาใส่
เลขสุด โอ้
แต่แต่ว่าตัวประกบก็มีอยู่ดอก แต่ว่าสิบอก
อันนี้เป็นสูตรใหม่บ่นี่
ตัวอย่าง อันนี้ก็จุด
บ่บ่แม่นหมายถึงเป็นสูตรใหม่บ่เดินหน้าถอยหลังอหย่างเนี่ย
เออสูตรถอยหลังเนี่ย
โอ้ได้มาใหม่
แต่ว่าไปคำนวณเอา
ครับผม
เฮ็ดเบิ่งไรลงมาลงมาย้อนหลังมาถือกอยู่
อืม
สี่งวดห้างวดมันสิผิดงวดหนึ่งเลขวิ่งตัวเดียว
ครับผม โอ้มันเข้าดีปานนั้นมันบ่เลขวิ่งตัวเดียวบัดนี้เฮากำหนดบ่ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างสินะกำหนดบ่
มันเป็นทั้งบนทั้งล่าง
โอ้แต่ว่ามันตัวเดียว
เออมันตัวเลขวิ่งตัวเดียว
ให้ว่ามักบนก็ดึกบนโลดมักล่างก็ดึกล่างโลด
เออแต่ว่าถ้าว่าได้ตัวเดียวเสียวซุ่มนี่ไปใส่นี่
โอ
เอาเรีย้กวิ่งซุ่มนี่ไปใส่
อืมพ่อเดี๋ยวหนูขอถามเนี่ย
ตั้งแต่ถือโป๊ะโป๊ะ
ครับผมเอาแล้วบัดนี้มันเป็นหน่วยเป็น10บ่พอเลขวิ่งตัวเดียวเนี่ย อ่าเฮาเน้นเป็นหน่วยหรือเป็น10บ่จั่งซี้นะ
บัวมันมาได้เบิด
ฮะ
มาได้เบิด
มาได้
ว่าได้เบิดเป็นหน่วยก็ได้เป็น10ก็ได้
ไม่สิบ เออ แต่ว่ามันมีตัวเดียว
อืมเออเอาอย่าสูดหลายดูหลาย
พ่อทางนี้บนหรือล่างจ้ะจะได้จด อันนี้บนหรือล่างจ้ะ
อันนี้เป็นล่างที่อันนี้เป็นบน แต่ว่ามันส้นกันนี่เลขงวดนี่มันส้นกัน
โอ้ โอ้โอ้
มาแล้วเจอูเลขวิ่งเฮา
เอาเอาเดี๋ยวสิอ่ะเดี๋ยวสิเขียนให้เบิ่งงามๆครับ พี่น้องครับผมเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม
ว่ากันเรียกว่าไงครับมันขามคือออกสองสี่ไปเลยแล้วงวดนี่คือว่างัน
บ่ อืม
งวดนี้
คือว่างันเจ็ดแปดเก้ากับมันขามคือออกเจ็ดเก้าไปเลย
ปานนั้น
อืม
เนาะ
นี่ แต่ว่าบ่ลงไว้กันเรียกขามกับมันออกได้นี่เบิดตัว
อืม
โอ้เอาเขียนผิด อันนี้เป็นล่าง
เนี่ยมันก็วิ่งศูนย์กับหนึ่งเท่านี้บ่คือหมู
งวดนี้
วิ่งศูนย์กับหนึ่งเด้อนี่
บ่
อืมว่างันก็วิ่งหกกับ
อ่ะอันสูตรถอยหลังนี่ได้ตัวใดตัวเดียวเฮ็ดไป
เดี๋ยวจบวันนี้ก็สิบอก
บ่ โอ้โอ้เอาเอาทีละอย่างเอาทีละอย่างเออเอาถ้าจังเบิดได้อพี่น้องครับผมกำลังสิคัดโตสวยๆไว้ให้เบิ่งอ่าหลายท่านหลายคนเห็นตัวหนังสือสีแดงโอ้ยมันเบิ่งบ่ออกหรอก
พ่อ พ่อตัววิ่งว่าหันน่ะวิ่งบนให้วิ่งล่างนี่พ่อ
อืม
บนล่างน่ะคือว่างันหกกับเจ็ดน่ะมันก็มาบนล่างน่ะดิ
ศูนย์กับหนึ่ง
หกกับเจ็ด
เออมันมา
โอ้
บนล่าง
วิ่งบนล่างมันบ่
เออว่าหันวิ่ง
เขาบน
เออมาทั้ง
ค่ะ
ล่างเลย
บนทั้งล่างเลยตัวนี้
เออ
วิ่ง
เอ๊ะเลขวิ่งตัวเดียวนี่สำคัญ
คันแม่นถอยหลังคือถือหกหนึ่งไปเลยว่าหันก็เป็นเลขถอยหลัง
แม่นบ่ โอ้
คือทั้งล่างทั้งบนก็แม่นถอยหลังครับ
เอิ้นสูตรรถยนต์ซะคันว่าจั่งซั้นมัน
สูตรถอยหลังคือ
เดินหน้าถอยหลังได้
คือถือหกหนึ่งไปเลย
อ่า เดี๋ยวรอสักครู่บัดนี้เป็นจังไดบัดนี้ผู้บอกเลขบอกเบอร์ได้โชคได้ชัยบ่ได้หลายบ่พ่อหรือจังได
ได้เงินบ่
เออ หมายถึงว่าซื้อบ่จังซี่นะ
บ่ซื้อจักเทื่อที่ได้ตะบอกว่าดิ
แต่บอกเลขมาบ่ซื้อเลย
เออ
โอ
แต่กี้เล่นหนักอยู่เด้
้ แต่ว่า FC ผู้เพิ่นถูกนำเพิ่นก็ให้ใช้ให้ซอยอยู่ตลอดเนาะพ่อเนาะ
เออให้ใส่อยู่
เออเอาดีแล้วล่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ให้ใส่มาสองเจ้าอยู่
อืม นั่นเออ
ให้เบิ่งดูพ่อพ่อ
ถ้าเพิ่นได้โชคได้ชัยนำ
บ่ได้ค่า
เอาปากกาออกให้หนู
เพิ่นบ่แล้งน้ำใจ
กาแฟ
แหน่หนูบ่เห็น
ดอกคนเฮา เออถ้าเพิ่นได้โชคได้ชัย
เอาปากกาออกให้หนูแหน่
อันนี้สูตรบนอันนี้สูตรล่างเด้อ
นำก็ได้ ครับผม
อืม
อืมอ่าเพิ่นบ่แล้งน้ำใจดอก
อันนั้น
แต่ว่าเพิ่นเลข97มันเลขมันอั้นตัวล่ะ
เพิ่น บอกบ่จักแล้ว
มันอั้นเลขอั้นใจเครื่องแล้วเนาะเลข 97
เรียกออกแล้วจังเบิ่งอันนั้นว่ามันอั้นว่าซั่น
ครับ เลขอั้นใจเครื่องเออจังว่า โอ้ยลางคนก็เบิดกำลังใจสิซื้อก็ว่าใจเครื่องว่าซั่น
ยายยาย ยายคือหมู่เด้อบัดนี้
ครับ
มันอั้น
เอาเดี๋ยวถ่ายจักเบิดโอ้ยรถก็ไกลหลายแต่ดอกน้ำย่ำกำลังสัมภาษณ์นี่ก็ได้
ว่าอันกากบาทนี่ตัดทิมบ่
อืม
ไส
นั่นน่ะสี่ศูนย์
อันนี้มันเป็นเลขดับแต่ว่าดับแต่ศูนย์ซื้อดอกเฮ็ดไว้
โอ้ดับในสูตรเอาไว้โลดเอาไว้โลดแค่เที่ยมันออก
ดับศูนย์สี่
อืม
ซื่อๆ
เรียกว่าหลายตัวดอกพี่น้องเฮาเบิ่ง
อืม
สิไปตัดตัวใดทิ่มก็แล้วตั้งแต่
คือดับหนึ่งสี่งวดนั่นบ่เอาไว้เบิดแล้วเนาะพ่อเนาะ
เพิ่นสิวางได อืม
สิบอก
ที่ที่บอกสูตรบ่บัดนี้
สิบอกนั่น
ล่าง
เลขที่บ่มาวันพฤหัสนี่มันมีตัวใด
อืม อืม
อีก
เลขบ่มามันผ่านอ้าวอันนี้เบื้องต้น เดี๋ยววันนั้นค่อยเบิ่งสูตรถอยหลังเอาเบิ่งสูตรเดินหน้าซะก่อนบาดนี้
อืม
อาเบิ่งสูตรเดินหน้าก่อนเนาะพี่น้องครับผมนี่ครับผม อันนี้คือสูตรเดินหน้าอาอืมค่อยมามาสูตรถอยหลังบาดนี้แม่นบ่สูตรถอยหลังนี่เป็นสูตรวิ่งเนาะพ่อเนาะ
วิ่ง
อืมเอา
มันสิถูกบ่มัน <laughs> เฮ็ดเบิ่งแล้วมันถูกแต่ว่าสี่งวดหางวดมันจังผิดเที่ยหนึ่ง
เฮ็ดมาโดนปานใดแล้วสูตรถอยหลังนี่
โอ้เฮ็ดมาโดนอยู่แต่ว่าบ่ได้ออกมื้อนี้
โอ้ว่าเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดมาโดนแล้ว
เออเฮ็ดมาโดนแล้ว
แต่ว่าบ่ทันได้จับมา
เออ
ออกช่อง
อืม
เอ่อบ่บ่ทันได้มานั่นชัดเจนวันต่อไป
อืม
อ้าวงวดนี้ล่ะเราสิได้เอาเลขสูตรถอยหลังมาประกบกัน มันเข้ากันบ่บัดนี้พอเฮ็ดแล้วมันมันเข้ากันกับซุมนี้บ่เลข
บ่เข้าติ
เนี่ย
คนละอย่างติ
คนละอย่างบ่
คือว่างานนั้นสี่สี่มันมีเก้าตัวเดียว
โอ้
<laughs> สี่สี่มันได้เก้าตัวเดียว
เออ
เออบาดนี้อันอันนี้มันได้แปดตัวเดียว
เออ
วิ่งแปดตัวเดียวนี่สูตรตันบ่ไป
บ่ฮ้วยมาสร้างว่าแต่บัดนี้
ว่าเลขถอยหลัง
บ่อ้าวก็บ่เป็นหยังเราก็รู้ไว้ใช้ว่าดอก
เอาไว้ซื่อๆละ
เออเอาไว้ซื่อๆเนาะเอาบัดนี้จะเบิ่งสูตรตัวเอาเฮ็ดเบิ่งดูบัดนี้พอเฮ็ดจั่งใดบัดนี้เอาถอยหลังเดินหน้านี่เอาลองมาเฮ็ดเบิ่งดูบัดนี้
อืม
FC เพิ่นก็ท่าเบิ่งอยู่ตอนนี้7นาทีกว่าแล้ว อืม
เลขถอยหลังบ่
ครับเลขถอยหลังเป็นจังไดเนี่ยเพิ่นก็สิได้เอาไปเปรียบเทียบเอามาประกบกันตัว
บ่
เลขถอยหลังก็ได้เออเอาเดี๋ยวถ่ายจักเบิดครับพี่น้องเอาเลขถอยหลังเขียนแน่นี่
เดี๋ยวเลขออก
เลขถอยหลังเอา
ห้าสี่สี่เนาะ
ครับผมเลขออกหาซีซี
อืมเอาหลักหน่วยมาบวกหลักสิบ
เอา เลขออกหาซีซีบ่นี่
บ่ล่ะ
วัง
อัน
ออก
หันแม่บางงวดบางหัน
โอ้
ของวดก่อน
โอ้สมมุติเฮ็ดย้อนหลังให้เบิ่ง
เออ
อ่า
บ่
ห้าสี่สี่
ครับ
เอาหลักหน่วยมาบวก
เลขยังก่อนเลขถอยหลัง
หลักร้อยนี่มันเป็นเก้าบ่นี่
โอ้ มันเป็นเก้าโอ้เฮ็ดง่ายๆตัวนี้
ง่ายๆเลยเป็นเก้า
โอ้
ไล่เบิ่งแล้วบ่ถูก
แล้วมันถอยหลังหมองไหนบัดนี่
เนี่ย
มันมันมันถอยหลังจังไหน
มันสิถอยอยู่
บ่โอ้ยังบ่ถอยบ่อยู่นี่
บ้าน
อ๋อ
โอ้ยนั่นถอยนี่ดอกเนาะ
นี้
จะเป็นนั่นถอย
สามหมื่น
นี่สูตรถอยหลังวันนี้
บ่
ค่ะครับใส่เกียร์ถอย
ตัวประกอบมันสิถอยหลัง
โอ้ตัวประกบนี่ค่อยสิถอยหลัง เออ โอ้ยหลายแนวเนาะข่อยกำลังสิประสาทแล้วล่ะแนวนี้เอา
สิถอยหลังมันได้สองสามสี่
อ่า ถอยหลังในสองสามสี่
นี่มาประกบ คือว่าได้แปดนี่มันก็มีแปดสองแปดสามแปดเท่านี้
มันถอยหลังตัวมองใดเนาะ
เฝ้าจักเหรอ
ว่า
เออสูตรถอยหลัง
ว่าเอาตัวเอาเอาเอาที่งวดนี้ได้ตัวไหน ถอยหลังเข้าน่ะ เอาที่ซะผมบ่เข้าใจดอก
วันนี้ได้ ได้แปดได้แปดตัวเดียว
ได้แปดตัวเดียว
นี่ตัวถอยหลังมันมีสองมีสามนี่ มีสี่นี่นะ
โอ้
มาประกบนี่มันก็ได้แปดสองแปดสามแปดสี่ตัวนี้นี่
อืม อืม ครับผม โอ้
ได้ใจเนี่ยมัก มันมันมาเคยมาเนาะตัวนี้
ครับผม
มันสิออกตัวนี้รถคันแม่นสูตรนี่
ออกแปดสอง
เออ
โลดกันมันมา มันมันสิมา มันสิมาแปดสองโลด
เออ
คันลักแปดออกแปดสองโลด
เออ เนี่ยตัวคู่เดียวนี่
อ้าว เอาไปนี่ละมันค่อยคัก แต่ว่าเพื่อนว่ามันสิถอยจังไดกะย่าถอยเอาแต่ตัวเลขนี่ล่ะข่อยบ่รู้เรื่องนำดอกตอนนี้
เออ เดี๋ยวฟังรู้จักตัวสูตรมัน
เออเออว่าฮู้จักสูตรก็ว่าเป็นหยังหรอกเอาเขียน อ่าบัดนี้สิได้โซ่เต็มไปหน้ากระดาษกันหมดนั่นก็ต่อไป
เต็มแล้ว
สูตรถอยหลัง
ต่อไป
เลขถอยหลังได้แปดเนาะ
อ้าวถอยหลังนี่ก็ระวังให้ดีเด้อพี่น้องครับ
อืม
ถอยหลังนี่พอเสียนเงียบเพิ่นบอกว่าเฮ้ยดูบ่ได้แล้วเนาะการันตี
อืม
เออมันเข้าดูครับพี่น้องครับผม สาเหตุที่เพิ่นเอามานำเสนอนี่ แต่ว่าที่หลักๆนี่ก็คือเลขสูตรเดิมเฮานี่ล่ะงวดบางหนึงเข้า79ตรงๆเนาะพ่อเนาะ
อืม
บ่ต้องกลับ แต่ว่าสูตรถอยหลังนี่ก็พลาดบ่ได้คือกัน เออ เป็นสูตรเลขวิ่งวันต่อไป
ให้เบิ่งซื่อๆ
ครับผมว่ามาตัวใดมาตัวนั้นคือกันนี่ก็ได้
เออ
ฉะนั้นแล้วเป็นหยังค่อยเอามาเว้าร่วมกัน อ่า เพราะว่าอยากให้เอามาเปรียบเทียบใส่กันว่าเออ
เปรียบเทียบเดี๋ยวมันไปคนละอย่างดินี่
มัน มี ครับผม งวดวันหนึ่งได้เก้าเนาะ
อืม
มันมาบนนั่นบ่
มาบน
เออเจ็ดเก้านั่นดิ
มันมาบนมาเนี่ยมันตัวตัวถอยหลังมาก็มีเกตมีแปดมีเก้าแน่
ครับ ครับผม
มันก็ถือเกตเก้า
นั่นเห็นบ่
มันก็เข้ากับศูนย์นี่อยู่ว่าหั่นมัน้เข้ากันนี่ความกัน
โอ
อันนี้มันไปคนละอย่าง
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจ้อจ้อเมื่อสิไปเอาตัวประกบอีกที่หนึ่งไปนี่เอาตัวเน้นเอาตัวประกบอีกที่หนึ่งเนาะ
เออเนี่ย อันนี้มันไปคนละอย่างเลยนี่
ครับผม มันเป็นคนละอย่างมันก็มันมันก็เข้าอยู่ดิว่าหมายหมายถึงว่าเฮาเว้าเรื่องเลขวิ่งเนาะ
อืม อืม
เลขตัวเดียวเนาะ
เรียกตัวเดียวนี่
ครับผมอืมเอา
แต่ว่าเลขจุดนี้มันมาต่ำ
ครับผม
อันบ่มีซุ่มนี่คือบ่ได้สแตกกันมาสูง
ว่าอืม
โอ้พูดหยาบ
หมายถึงบ่ได้กินเด้อพี่น้องเด้อคำว่าสาแตกนี่บ่แม่นแนวอื่นแนวไก่เด้อครับเออหมายถึงบ่ได้กินนะ
บ่ได้กิน
เออ
แม่นอยู่คนไทยมันสิบ่
เออ
เว้าเว้าหยาบ
เออ หมายถึงไม่ได้กินนะนะอ่าเพราะเราใส่ซับตั้งแต่สมัยโบราณพอคุณล่ำ
ใส่ซับตะพอตะแม่
ก็เลยเป็นไม่ได้สแตก
ใส่ซับตะพอตะแม่เลย
เออ พ่อแม่พาว่าของฉัน
คือว่าบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมวยมึงจะแตกเขาเนาะเพราะว่าเลยมันว่า
อืม เออ
ไม่ซื้อสูตรนี้ไม่ได้สแต็ก
เออ เออ
บ่เฮ็ดเวียกตะกี้
เอาได้คอนเทนต์ใหม่แล้วบ่ซื้อสูตรนี่บ่ได้สแตกว่าซั่นเนาะสาแตกโอ้แน่นอนขนาดอะเอาจังไดกะนี่ล่ะครับคำแต่เก่าแต่แก่แต่พอแต่แม่เฮาพาเว้าจังซี่ก็มาเว้าสู่ฟังก็อย่าคิดว่ามันเป็นคำหยาบคายอีหยังก็ใดๆก็บ่นั่นดอก
มันว่าให้ว่า อืม เหมือนคำ
ที่แน่ๆสิหยาบก็หยาบลงไปโลดว่าแต่เลขถูก
เหมือนคำพื้นบ้านเรา
อ่า เป็นคำพื้นบ้านเออ
ก็บ่ได้ด่าผู้ใดเนาะ
เออบ่ได้ด่าครับบ่ได้ด่าเออ
ก็เว้าเรื่องหมู่นี้ซื่อๆ
ว่าแต่เลขถูกนะเว้ารถสิเว้าหยังเออว่าแต่มันถูกเลขอืมเอออ้าเทวดาก็เริ่มมากวนแล้วครับ ตอนนี้ครับผม
เทวดากับปล่อยแปดด้วยกันนี่
อ่าเอา
มันก็มีจังซี่แหล้ว
มีซ้ำนี่เนาะพอเนาะเอาบัดนี้ก็สิสรุปไปพี่น้องฟังได้บาดนี้เนาะเอาแคปจอไปเด้อครับ พี่น้องครับผม อ่า แคปหน้าจอไว้ แคปหน้าจอสวยๆเอาไว้เออครับผมลองเอาไปวิเคราะห์เอาไปเสี่ยงเออเอาไปเขียนใส่กระดาษเสี่ยงไว้หัวบนนอนเบิ่งอ่าคาเทียเลขในชุดนี้มันเข้าบ่ลางคนก็อ่ามีความเชื่อจังซั่นเด้เอาได้เลขมานี่โอ้ได้เลขพอเซียนเงียบมานี่เสี่ยงเบิ่งกันนะข่อยว่า
ผู้ลางคนซื้อเลยดิเนี่ย
ฮะ
ซื้อเลยดิ 11
เลข 11เนี่ย
เออ
อืมเอาผู้มัก
ซื้อแล้วว่าซั่นเนี่ย
อ่าน่ะเห็นบ่
คือวางซั่นบ่นี่
อืมมันเป็นซั่น
ออยออยจำน้องไว้เลยนะ
อืม
เลขงวดนี้อั่น
ครับผม ครับผม
วันประหารมันบ่มีหนึ่ง
วันพฤหัสบ่มีหนึ่งพร้อม
อืมสิเจาะใส่ศูนย์ตัวเดียวนี่
โอ้หนึ่งดับคันคันเลขออกวันพฤหัสนี่หนึ่งดับรถบ่ล่ะพ่อ
เออบ่มีบ่มีหนึ่ง
โอ้สร้างเปลี่ยน
มักติดศูนย์เบิดนี่
ที่
นี่
งวดนี้
มันก็ส้นกันซ้ำนี่บนล่าง
งวดนี้ศูนย์มีโอกาสมาสูงแมันบ่
มา
แต่ว่าตัวเด่นนี่ค่อยว่ากันแม่นบ่
เออว่าว่ากันนี่
ตัวตัวตัวเน้นนะนะเดี๋ยวค่อยว่ากันสิวะ
อืม
เออนี่ศูนย์กับหนึ่งเนาะ
โอ
เลขเลขวิ่งศูนย์กับห้นึ่งอะนะ
ครับผม
หนักไปทางใดพ่อ
เพราะว่าเบิ่งแล้ววันประหารบ่มีหนึ่งขาดหนึ่งขาด
อื
มักไปทาง
หยังแหน่
ม
ศูนย์
อ้าว
มันก็เลย
จังไดก็ความเชื่อส่วนบุคคลดอกอันนี้ก็ได้
มักศูนย์
อ่าคันคันอ่าพอเซียนเงียบก็ลั่นตีไปว่าบ่มีหนึ่งว่าซั่นก็
ก็เว้าเว้าตามเว้าตามสูตรเนาะ
ก็พิจารณาเบิ่ง อ่าว่าตามสูตรว่าตามสูตร
แต่ว่าว่ามันออก
อืม
มันห้ามบ่ได้ดอก
ครับผม ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเปลี่ยนไปได้ เบิดนั่นแหละครับผม
แล้วบางหันกระดับเจ็ดสีมันก็บ่มี
ครับผม
เอาบัดนี้
อ่าวันนี้ก็เรียบร้อยเดี๋ยวได้แคปจอไปเด้อพี่น้องครับผมแคปจอไว้อ่าเอาไปพินิจพิจารณาเบิ่งนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับทางช่องนำเสนอให้เป็นแนวทาง ให้สำหรับพ่อแม่พี่น้อง FC เฮาสุขหูสุขคนเท่านั้นนะครับอ่าบ่ได้เน้นว่าต้องออกบ่ได้ฟันว่าต้องออกนะครับ ผมอ่าลองเอาไปวิเคราะห์เบิ่งอ่าสำหรับคลิปนี้ก็เสียมลาผ้าจากซ้ำนี่ท่านตัวบัดนี้ก็ขอบคุณพ่อเซียนเงียบหลายๆครับผมขอบคุณครับผ้
โอ
ค่ะ
ม